สวัสดีค่ะเพื่อนๆ NiuFinland นะคะ เราก็กลับมาเจอกันนะคะ นินจา นินจา NiuFinland เพื่อนๆ <laughs> นี่ก็เป็นช่วงของ Eastern นะคะ นิวก็จะพาเพื่อนๆนะคะเดินทางท่องเที่ยวในประเทศฟินแลนด์นะคะ ในช่วงของต้นฤดูร้อนนะคะ เป็นช่วงของฤดูใบไม้ผลินะคะ แต่ก็ยังมีฝนตกประปรายบ้างนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะออกเดินทางนะคะไปที่สนามกอล์ฟที่มีชื่อว่า Lakeside Country Club นะคะ เพื่อจะไปออกรอบเล่นกอล์ฟในช่วงเช้านะคะ หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็จะขับรถตรงไปยังที่แคมปิ้งนะคะ เพื่อที่จะเข้าพักนะคะ ในแคมปิ้งที่เราได้จองเอาไว้นะเพื่อนๆนะ วันนี้นะคะเราก็จะมาดูนะคะว่าบรรยากาศโดยรอบของในช่วงวันหยุดนะคะ Eastern เนี่ยเป็นอย่างไรบ้าง แต่ณขณะนี้นะคะ ในแถบของประเทศในแถบของประเทศฟินแลนด์เนี่ยก็มีฝนตกนะคะประปรอยตลอดทั้งทางเลยนะเพื่อนๆนะ แต่จากที่เราฟังมาเมื่อวานนี้กรมอุตุนิยมเนี่ยเขาบอกว่าวันเนี้ยจะมีอากาศดีแต่จริงๆแล้วก็มันก็ไม่ได้ดีเหมือนที่เขาบอกมาเพื่อนๆนะ เราก็ต้องทำใจเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะกำหนดอุณหภูมิหรือว่ากำหนดอากาศได้นะเพื่อนๆนะเป็นเรื่องปกตินะคะ โอเค เดี๋ยวเราเดินทางเข้าไปในสนามกอล์ฟนะคะ สนามกอล์ฟแห่งนี้เพื่อนๆก็เคยก็เคยเห็นกันอยู่แล้วบ้างนะคะว่าเป็นสนามกอล์ฟ Lakeside นะคะ หลังจากที่เราออกรอบเล่นกอล์ฟตีกอล์ฟเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ขับรถนะคะ ย้อนกลับนะไปอย่างที่เมืองโปริ เมืองโปรินะคะเพื่อที่จะไปอ่าค้างคืนที่นั่นนะคะ แคมปิ้งเราจะค้างคืนที่เมืองโปรินี้ประมาณ สองหรือสาม คืนนะคะ ก็ต้องดูสภาพอากาศนะคะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวนิวก็จะตัดภาพไปเลยนะคะที่เมืองโปริ
ก็มาถึงแล้วนะคะเพื่อนแคมปิ้งที่มีชื่อว่า Yytri เป็นแถบชายหาดนะ เป็นทะเล เป็นทะเลทราย ที่มีความสวยงามแล้วก็เป็นอีกหนึ่งแห่งที่ popular มาก ในช่วงฤดูร้อนนะ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยจะมีคนมาเต็มเลย แต่ครั้นี้ว่าวันนี้ก็เป็นวัน Eastern นะคะ เราก็มาเที่ยวพักผ่อนนะคะ ไม่ไกลจากบ้านมากนะ ขับรถมาก็ประมาณชั่วโมงครึ่งเองนะ ชั่วโมงครึ่งหรือประมาณชั่วโมงหนึ่งก็ว่าได้ คือไม่ไกลมาก ใกล้บ้าน เราก็จะมาค้างคืนที่นี่ทั้งหมดสองคืนนะคะ เราก็จะมาค้างคืนที่นี่เพื่อนๆสองคืน สองคืนก็คือว่ามาที่เนี่ย ถ้าเป็นช่วงเนี้ย นอนหลับสบายมาก นอนหลับสบาย นอนหลับสบาย เพราะว่ามันเงียบ แล้วก็อากาศดี เดี๋ยวนิวจะใช้หูฟังให้เสียงดีหน่อย อันนี้เป็น ใช้ดีมาก เพราะว่าเราเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายไง ชอบเต้นรำชอบแอโรบิกอยู่ที่บ้านอย่างเงี้ยพอเรามีตัวเนี้ย เออทำให้เรา แล้วมันก็มีน้ำหนักเบา มีน้ำหนักเบา ไม่ไม่หลุดหูนะ เออ มีน้ำหนักเบาไม่ไม่หลุดหูใส่สบาย แล้วข้อดีเนี่ย ถ้าเราใช้เป็นระบบที่มัน อ่า อ่า ตัดเสียงเนี่ย ตัดเสียงรบกวนนอกข้างเนี่ย มันใช้ได้แค่สี่ชั่วโมง มันก็เป็นการบังคับเราเนี่ย ให้เราใช้หูฟังเนี่ย แค่สี่ชั่วโมง เพราะถ้าหากว่าเราใช้หูฟังเราก็ไม่อยากจะใช้อันที่มันไม่มีระบบ cancel เสียงนอกภายนอกไง แต่มันจะมีให้ตัวเลือกว่าเราจะใช้เป็น เป็นระบบ อ่า ตัดเสียงรบกวนออก ก็ได้สี่ชั่วโมง ถ้าหากว่าเป็นระบบธรรมดา ก็ได้ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ชั่วโมงมั้ง ประมาณนี้นะ แต่ว่านิวชอบใช้ระบบตัดเสียงออกนอก เพราะว่ามันเวลาที่เราฟังเพลงเนี่ย มันสบายดี แล้วข้อสำคัญเลยอะ ไอตัวเวลาที่เราฟังเพลงอยู่จะดังแค่ไหนก็ตาม ถ้ามีเสียงเราพูดออกมา หรือว่าเสียงคนข้างๆพูดเนี่ย มันจะตัดเสียงเพลงเลย ก็จะเป็นลักษณะของเราสามารถที่จะสนทนากับคนรอบข้างได้ หรือว่ากับเพื่อน หรือว่ากับสามีได้ โดยที่เสียงเพลงเนี่ยไม่รบกวนเรา ทำให้เรามีน้ำเสียงในการพูดเนี่ย ปกติไม่ต้องพูดเสียงดัง อันนี้นิวชอบมาก นิวบอกเลยถ้าหากว่าคิดจะซื้อไอ้หูฟังพวกนี้นะ จ่ายไปเลย เพราะว่าราคาสูงหน่อย แต่พอมันใช้งานดีเนี่ย ถือว่าราคาถูก ดีกว่าเราไปซื้อของที่มันราคาถูกๆ แล้วก็ อ่า แล้วก็คุณภาพมันเนี่ย มีให้เราเนี่ยน้อย ตัวเลือกการใช้งานน้อย เนี่ยคุ้มค่า คุ้มที่สุด เพราะว่าใช้มาหลายยี่ห้อแล้ว มา มาจบที่ พยายามที่จะประหยัดนะ แต่ก็มาจบที่ตัวนี้ เพราะว่าเสียงดีมาก เสียงดีสุดๆ อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่า Apple เนี่ย ยังไงยังไงเสียงมันก็ดีอยู่แล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาคุยกันต่อเรื่อง เรื่อง อ่า แคมปิ้งเพื่อนๆ ก็เปิดนะคะ ระบบการวางไฟฟ้าเพื่อที่จะให้น้ำมันอุ่นนะ ถ้าเราอาบน้ำเนี่ย ก็ต้องอาบน้ำอุ่น ส่วนคุณสามีก็ไปทำการต่อสายไฟข้างนอกนะ เนี่ยของเราเบอร์ห้า คุณสามีกำลังต่อสายไฟ เราก็จะมาดูว่า เอ้ย sähkö Ei toimi. ฮ่าฮ่า Nyt toimi. นี่เป็นจะเห็นนะคะว่าตอนนี้ปลั๊กไฟได้เสียบนะคะ หิวมากๆเพื่อน หิวจริง อ๋อ ที่กล้อง GoPro มันจะมีสีแดงกระพริบนี่มันหมายความว่าแบตเตอรี่ใกล้หมด
เออ
เพื่อนๆนี่ก็คือบริเวณของ เรรินตาเอาเลยนะคะ แคมปิ้งเพื่อนๆนะ ก็จะมี ประปรายนะคะ นิวก็ชอบบรรยากาศแบบนี้ นี่เป็นรถของเรานะคะ อืม นิวก็ชอบบรรยากาศแบบนี้นะเพื่อนๆ เพราะมันเงียบสงบ คนไม่ค่อยเยอะ ได้ยินเสียงนกปะ นกร้อง นี่แหละคือ คือธรรมชาตินะคะ ของประเทศฟินแลนด์ แล้วก็ ชาวยุโรปเนี่ย ในแขในแถบของสแกนดิเนเวียเนี่ย หรือว่าในแถบยุโรปเนี่ย ก็จะนิยมที่จะมี รถบ้านนะคะ มอเตอร์โฮมเนี่ย เป็นของตัวเองเพื่อนๆ เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกใหม่นะคะ ของการพักผ่อนแล้วก็ การท่องเที่ยวที่สะดวกสบายนะคะ เพราะว่าการที่เรามีมอเตอร์โฮมเนี่ย ทำให้เราเนี่ยสามารถที่จะท่องเที่ยวไปที่ไหนก็ได้ ในโลกใบนี้เพื่อนๆมันเป็นการ อ่า มันเป็นการท่องเที่ยวที่อิสระนะคะ เป็นการท่องเที่ยวที่ไม่มีขีดจำกัด ก็อย่างเช่นว่าครอบครัวนิวเนี่ยก็จะ เดินทางท่องเที่ยวนะคะ ถ้าเป็นช่วงฤดูร้อนเนี่ยเราก็จะเที่ยวให้มากที่สุดนะคะในประเทศฟินแลนด์ แต่ถ้าหากว่า เป็นช่วงฤดู อ่า ใบไม้ร่วงเนี่ยเราก็จะไปเที่ยวยุโรปนะคะ เป็นระยะเวลาหนึ่งเดือนหรือว่าหนึ่งเดือนกว่านะคะ ขับรถเที่ยว รอบยุโรปนะคะ เท่าที่เราพอจะเที่ยวได้ โอเค เดี๋ยวนิวจะต้องเข้าไปทานอาหารต่อนะคะ หิวมาก เพื่อนๆ หลังจากที่เราทานอาหารเสร็จแล้วนะคะ นิวก็นำจานพวกนี้นะคะ มาล้างนะคะ ที่นี่เป็นห้องสำหรับล้างจานนะคะ เป็นห้องครัวเขาจะมี ประมาณนี้นะเพื่อนนะ เออ ก็จะสะอาด แต่ว่าช่วงนี้ตู้เย็นยังไม่เปิดให้ใช้ เพราะว่ามันยังไม่ได้ช่วง มันยังไม่เข้าช่วงหน้าร้อนนะคะ แล้วก็มีเตา ไฟฟ้าให้ มีไมโครเวฟ มีเครื่องต้มกาแฟ มี อุปกรณ์ที่เกี่ยวกับครัวนะคะ ให้พร้อมเพราะว่าที่นี่มันมีทั้งคนที่มาพักโดยรถบ้าน แล้วก็คนที่มาพักโดย อ่า บังกะโล รวมทั้งกางเต็นท์นะคะ เขาก็เลยมีอุปกรณ์พวกนี้ให้ต่างหากนะ โอเค เดี๋ยวนี้ก็จะ ทำการล้างจานนะคะ เรียบร้อยเพื่อนๆ ก็จะมี ระบบ น้ำร้อนเพื่อนนะ ร้อนเนี่ยจนไอขึ้นเลยนะ เออ ร้อนจนไอขึ้นเลยเพื่อนมันร้อนนะ มันร้อนจริงๆ ร้อนสุดๆ ร้อนจนลวกมือ แล้วก็น้ำอุ่น น้ำเย็นนะคะ ก็คือไม่ต่างอะไรกับที่เราล้างถ้วยจานที่บ้านหรือว่าล้างด้วยเครื่องไฟฟ้านะคะ เราจะล้างเป็นน้ำธรรมดาก่อน แล้วก็จะเอาน้ำร้อนเนี่ยที่มันร้อนจริงเนี่ยลวกอีกทีหนึ่งนะคะ เสร็จเรียบร้อยเราก็จะกลับไปที่รถบ้านนะคะ แล้วก็จะพักผ่อนตามอัธยาศัยเพื่อนๆนะ